เฒ่าเล่นเกมครับ วันนี้ก็ได้มีช่องของคุณเข้มนะครับจ่าเข้มเข้ามาแจมเลยนะครับ แล้วก็คุณแม็กนะครับ ซึ่งเคยเล่นด้วยกันนะฮะแล้วก็หมวดตะวันเขา ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอพระเจ้าอับดุล หรือจะพระเจ้าลินคนไหนก็ช่วยคุ้มครองพวกท่านด้วย
เหม็น
<laughs> มีใครเขาเจอรางวัลตัวใหม่หรือยังอะไรนะสารเคมีที่ว่าที่เขาโฆษณาซีซั่นนี้ซีซั่น6 <laughs> มีใครฟุกเจอหรือยัง
กล่อง
ยังมี
กล่องใส่
เหรอ แต่ผมว่าที่รู้โดนอาวุธใหม่ เจาะเข้า <laughs> แม่งไวเหลือเกิน
จัดได้ดีๆอ่ะโอ้โหซีห้าได้ดี
แต่ก็ยอมเขา
ผมลองเอาไปเล่น
เหรอเป็นไงบ้าง
ลองเล่นมัน
เหรอ
ไอ้มันไม่อย่าปืนอ่ะมันยิงคล้ายๆยิงช้ากว่าสกาย
อืม
เกิน
อืม
โดนไปคนละสองนัดอะล่วงเลย
ไปเชิญ จ่าแม็กนำก็ได้ ไป
ไปไหนไปไหน
เข้าที่
ไปไหนตะวัน
ปรึกษากันได้เลยครับ
ตะวันนะ
ต้องขออภัยปืนลั่นนิดหน่อย
ไปสถานีสื่อสารนี่ใกล้ๆเรานี่
อ่ะเช็คแผนที่กัน ตอนนี้เราอยู่
โอ้ย
โอ้เราอยู่ตรงนี้ อ๋อมาข้างหน้า
เสื้ออีกแล้ว
มาข้างหน้านี่ก่อนก็ได้นะข้างหน้าตรงเนี้ย ที่สีแดง mark ไว้อะ ไป ตรงที่สีแดง mark ไว้อะไป อะไรครับ ถ้าขืนเข้าไปตรงสถานีตรงนู้นน่าจะต้องไปเจอการปะทะอันใหญ่หลวงแน่นอน ทุกคนก็จะวิ่งดิ่งไปนู่นน่ะเราไปตรงนี้ก่อนดีกว่า ไปข้างหน้าเราเนี่ยก่อนนะ
ตามหมวดตะวันไป
ใครสีอะไรบ้างเนาะเนี่ยจำไม่ได้เลยเนี่ย ไม่ดู ว่าจะดูชื่ออีกทีนึง เข้ามาหลบกัน เดี๋ยวขออนุญาตเช็ค
มีการปะทะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว สีแดงสีเขียวของเราสีเขียวเหลือง กดเข้ม มองมวยนี่นี่
มันจะมีอยู่ด้านหน้า
มองมวยนี่คือใครเอ่ย มองมวยนี่จ่าเข้มเหรอ
ไม่ใช่ครับ
จ่าปักจ่าปัก
อ๋อ
ใช่จ่าแม็ก
จ่าแม็กเหรออ๋อมองมวยจ่าแม็กอ๋อ สีเหลือง เอ๊ะแปลกอะเล่นกับแม็กทีไร แม็กได้สีเหลืองอยู่เลยนะ <laughs> อย่างกับมันล็อกได้เฮ้ยแปลกไป เกมมันก็ล็อกไว้ให้เฉยนะ ไปแล้ว
หน้าผมจะได้สีเขียวกับสีแดง
เงียบจังวะ
อ๋อ เออ โอ้โหตรงนี้เราก็เคยมีประวัติอะไรร้ายนะครับต้องลองนิดนึงครับทุกท่าน เฮ้ย เปิดฉากแล้วว่ะ ไปแล้วครับ
มัน
หวังว่าคงไม่โดน
อยู่ในบ้านวะ
พวกดักจนหงายท้องนะครับคลื่นอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
อยู่ชั้นบนตัวหนึ่ง
ปีโป้ปีโป้ปีโป้ ปีโป้แล้วครับ เฮ้ยคลื่นสองเสียงนะ ไม่ใช่คลื่นเดียวนะ อ้าว เฮ้ยจากข้างนอกว่ะ เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ย ใช่เหรอวะ มันใช่เหรอวะทำไมมันใส่หมวก หนูท่อเลยนะวะเฮ้ย เออ เฮ้ยมันใส่หมวกแบบ โอ้โหหรูหราหมาเห่าเลยอ่ะ มึงนี่เกียรตินิยมดีมากเลยเนี่ย ไอ้นี่ แต่อยู่ข้างนอก2,000
มีแต่เงินแล้วก็อัน
เอาหมดใช่ไหม โอ้จอก็ฟืดเลย
200
นี่มีเค ไม่ใช่ไอ เป็นอะไรวะ
อะไรเนี่ย ที่เหมือนจะโดน ไหมวะ ไม่โดนหรอวะ จะเปลี่ยนกระสุนก่อน
เฮดดอปตกนะ
สงสัยต้องตั้งค่าไปด้วย เปลี่ยนเครื่องมัน เปลี่ยนเครื่องมันไอ้นั่น ออกเปลี่ยน
นะครับ ตอนนี้ก็ไปหาเก็บอาศัยพวกบอทนะครับ เป็นไงครับ ทำไมทิ้งเงี้ยครับ ไม่เอาหรอกครับ โอ้โห เต็มพื้นเลยครับ ไม่ชอบหรอกครับ ทิ้งหมดแล้วครับ
แม็กซิน้อยไป
เหรอ เห็นทิ้งเต็มเลย ว่าเอ้าไม่เอา
รอด้วยนะครับ
ขึ้นข้างหน้า
รอด้วยนะครับผมตั้งกลุ่มอยู่
มีอะไรก็แจ้งกันหน่อยนะครับ <laughs>
โอเค ตั้งกลุ่มได้แล้ว
อย่าหลบทางให้มันนะ
เสร็จแล้วรีบออกนะครับ อันนี้อันตรายครับนี่เตือน
ตะกี้ยิงไปข้างนอกตัวหนึ่งอ่ะ หมวกรูท่อ
บอท
คนหรือเปล่า
ไม่แน่ใจบอท
ไม่เป็นบอทนะครับ
น่าจะเป็นบอทแต่ว่าใส่หมวกดีกันนะ
มีที่บอทมันในใส่หมวกสีเขียวอย่างนี้ หมวกดีอยู่
อันนี้ที่เราเข้ามาในหมวดนี้หมวดเขาเรียกอะไรปิดกั้นไหม
อืมปิดกั้นใช่
น่าจะพิเศษกว่าเพื่อนนะ อันนี้ฝึกกระบอกเก็บเสียงเหรอ BR7 600 กว่าบาทเหรอเก็บเสียง ทำไมราคามันถูกจังเลย 2,000 เอาไปก่อน เฮ้ยแมกกาซีนนี่หว่า ไป พวกเรานี่วิ่งกันซ่าเนาะ <laughs> ถ้าแก๊งสามชามาสักคนหนึ่งเสร็จแน่เลยพวกเรา <laughs> เกี่ยวอยู่
ไป
ไป
พร้อมยัง
เดี๋ยวขอลงไปข้างล่างมันหนึ่ง
ตามมานะลง
ครับ นี่ไงไอคนนี้ที่นอนตายอยู่ในข้างนอกนะ โอ้ใส่หมวกเท่ซะด้วย พี่เอ้ย แต่ปืนไม่เท่าไหร่
ยังไงดีเรา
ปืนไม่เท่าไหร่
อุ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะ
ยังไง ร้องเสียงตกใจเลย
เอาไม่หักเอาไม่หัก ขาแดง
เหรอ ร้องเสียงแบบตกใจเลยเนี่ยเอาแล้วเฮ้ย เจอแจ็คพอตอีกแล้วไปแล้วเข้าไปกันแล้ว น้อง เดี๋ยวจะลงป่ากับเขาครับพี่น้อง ไปแล้วครับ
เนี่ยตกลงตรงไหน
กำลังตามมานะครับ
มีเสียง
ฮะ
อะไร
บอดบอด
ไม่กล้าพามาโล่งเกินไป
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ใช้ AK เลยครับบอล
ใช้ปืนดีเหรอ
โคตรแรง แรงเกิน
ไม่เคยจำสักทีเลย
ยามีแต่ก็ มี
นะ
อะไรที่ไม่ต้องการไหมครับ
ไอ้นะไอ้นะ สีมาเย็นไรพร้อมนะครับ
เออ
เป็นศึกษานั่นก็กระจก
เดี๋ยว ฟังเสียงเขาก่อนเขาบอกว่าอะไรอะ
โรงแรมดีกว่า
ไปจะตามไป
ที่โรงแรม
อ๋อเขาทิ้งไว้เต็มเลยครับ โอ้ สายโยงไอ้น้องนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่
เสียงแรง
เอ้ยเสียงใครยิงอ่ะ
ยิงบอทยิงบอท ยิงบอทยิงบอท
โอ้สายโยงเส้นเบลอเลย
ฮะนะ
ไปเลยครับ
เหมือนจะมีตัวว่ะไปข้างบน
ใจเย็นๆนะ
เขาสัตว์ไปแล้วครับ
ข้างบนไหนตะวัน
สาวมาเคบอทเคบอทบอท
ไปถนนครับแล้วก็อ้อมครับ อ้อมแม่น้ำไปครับ แม่น้ำไปเลยครับแม่น้ำน้ำตกครับ
อยู่ข้างล่าง
มีคลื่นเหรอ
ข้างล่าง ขึ้น
บอทหรือเปล่า
บอดน่าจะบอดไม่แน่ใจเหมือนกัน
รู้สึกว่าจะหลงทางอยู่คนเดียวนะครับ
แต่มันย่องอย่างนั้นน่ะ สองตัวเลย
เฮ้ย ข้างบนมีการยิงเกิดขึ้น ตรงที่ผมกำลังวิ่งหนีมาเนี่ย เขาอยู่ข้างใน
บอทเปล่าทำไมไม่มา
ไม่ มันกำลังมามันจะมาทางนู้นที่เกิดนู้นนะ
เนี่ยบอดหรือคนตะวันเนี่ย
ไปแล้ว
ไม่รู้สิ ผมก็ยังงงอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวมาหลบกันเนี่ย
สองคลื่นนะ
ซอฟบอทบอทบอท
เดี๋ยวก่อนนะครับ ตอนนี้เขาเข้าไปลุยอยู่ กำลังหาแมกกาซีนอยู่ครับ ตะกี้ที่วิ่งตามเรามาเนี่ยไม่แน่ใจ ได้ยินเสียงรอยวิ่งตามหลังมาเนี่ย ดูหน่อยก็ดีนะ
บอส บอสหรือเปล่าตะวัน
บอทบอทบอท
MP5 ด้วยเขาตึง
โอ้โห ใช้ปืนแพงนักด้วย
ย่องอยู่บนหัวอีกตัวนึงนะ ระวังนะ เฮ้ยรู้สึกด้านนั้นจะมาแล้วว่ะ
ก็บอกแล้วว่ามีการยิงจากฝั่งนู้นมา มันกำลังจะมาหา
บอท
บอดยิงมันอยู่เนี่ย
เยอะ นะ
มันกำลังจะมาหาเราฝั่งเนี้ย ก็ผมได้ยินเสียงมันยิง มาสองคนแล้วนะ
ไปรอมันตรงนั้นเลยไป ข้างบนนะ
อ้าวตะวันเก็บไปเหรอ แม็กนี่มา แม็กนี่อยู่ข้างๆแม็กเก็บอยู่นะ เหลืออีกคนหนึ่งนะแม็ก
มันจะบอดอย่างนั้นเลย
เหรอ เห็นได้ยินเสียงวิ่งมานะแม็ก
วิ่งข้ามฝั่งมาแล้ว ตัวบอดนะ
เอออยู่หน้านายแหละเดี๋ยว โอ้
ข้างหน้าเราเนี่ย
บอทวิ่งเกินเลยเฮ้ยวิ่ง 4-5 ตัววิ่งไปไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งมาเต็มไปหมดเลยเฮ้ยโอ้โห พระเจ้า
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วข้างหน้าผม สองตัว
บอดตะวันเคลียร์เลยเคลียร์เลย
บอดนะ แล้วเมื่อกี้มันยิงใครวะ
แอบดูจากหน้าต่างกันเว้ย วิ่งกันเกิดเลยวะ เฮ้ยใครวะไขประตูเข้ามาวะ เปิดประตูเว้ยโดนยิงหลังว่ะเฮ้ย ใช่บอทเหรอวะเดี๋ยว นี่มันกำลังจะเข้ามาฆ่าผมเลย ยิงมันเลยละ อ้าวชิบหายแล้ว magazine กูหล่น อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
magazine หล่น magazine หล่น
พอเหรอ
โดนยิงว่ะ
พอหรือเปล่า
บอดบอดบอด
เฮ้ย
พอเหรอตะวัน
ใครวะ ใครวะยิงวะ
ผมยิงบอด
ไม่ลุงอะโดนยิง มันอยู่ด้านขวามือเนี่ย เดี๋ยว มันชักแปลกๆอะนะ
สไนหรือเปล่า
ไม่ยิงแต่ยิงไม่โดน ระวังหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวระเบิดป่าไป วิ่ง
อ๋อไม่แตกแล้ว
แน่
อ๋อ
ยังวิ่งเกินเลยอยู่ข้างหน้าเนี่ยข้างๆเต็มไปหมดเลย
จริงอะไรวะ
บอทตายไปอีกคนแล้วเออ แหม่ มึงนี่เยอะจริงๆ แหม่ทำไมกูต้องมาอยู่ตรงบอทเดี๋ยวว่าเต็มไปหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนคนว่าอยู่ข้างล่างเลยเฮ้ยโอ้ย ไม่ใช่คนซ่อนอยู่ข้างล่าง นี่ ว่าแล้ว
กำลังไปกำลังไป
มันอยู่นี่ตะวันนี่ในห้องกับลุงเนี่ยโอ้ยว่าแล้วมันใครว่าแอบยิงแต่มันอยู่คนเดียว เจ็บ
แหม
ห้องไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่กับลุงเนี่ย เดี๋ยวเอาระเบิดปาก่อน กันก่อน
อยู่ชั้นล่างเหรอ
ใช่เนี่ยขว้างดักไว้ให้มันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันอยู่ในนี่แหละ มันถอยลงไปแล้วตะกี้ ไม่ใช่บอทแน่นอน เนี่ยอยู่นี่แหละเอออย่าขอรักษาตัวแป๊บนึง ใครจะเอาระเบิดไหมมีระเบิดอยู่เนี่ย แต่มันอยู่ข้างล่างนี่แหละ มันมาคนเดียว เดี๋ยวขอผ่าตัดแป๊บนึงโอ้โห อย่างแหละอยู่ในนี้แหละ ว่าแล้วมันมีใครยิงเหมือนยิงข้างๆแล้วก็สู้กับบอทอยู่ไอ้ขามัน บอทซบเดี๋ยวขอเปลี่ยน magazine แป๊บนึงตะกี้นี้
ข้างล่างไหน
ตายแล้วมันตายแล้ว
เออ มันอยู่คนเดียว
ตายแล้วตายแล้ว
มันน่าจะลงมาเอาของอ่ะคราวนี้มัน ว่าแล้วใครแอบยิงเราวะทำไมมัน เจ็บมันโดนยิงวะ
โอ้โหปืน
เดี๋ยว magazine โลนอีก
ปืนกากเลย
ปืน
ลุงยิงตายไป
ตอนแรกว่ามันยิงแล้วคราวนี้มันก็ถอยหลังลงไปเรื่อยๆเราก็ว่าเอ้า
เอเซฟไปด้วย
ไหน ไอ้
โอ้ย
คน
ของดีแล้วเนี่ย
ตาย
ไหม คนไหมไม่ใช่บอทเหรอ
คนดิ
เอาลุงเอากระเป๋านี่กระเป๋าใหญ่อ่ะ
อยากได้กระเป๋าใหญ่นะไหน เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไปเลยนั่นน่ะของเต็มเลยนั่นน่ะ
อยากได้แค่กระเป๋าแหละ
ลุงยิงตายหลบเอาเนาะ
โอ้ไอ้นี่เหรอ
แล้วมันเข้ามายังไงอ่ะ
ไม่รู้มันแอบไหมไม่มันน่าจะแอบก่อนหน้าเรานานแล้วแหละ โอ้ขอแค่กระเป๋านี่ก็
เพราะว่าอย่างบอลมันยิงใครเมื่อกี้
น้ำตาไหลแล้วกระเป๋าใบนี้กูได้เลยกูน้ำตาไหลแล้ว <laughs> เออ โอ้ว่าแล้วใครยิงหลังวะยิงจึ๊กเอ๊ะแต่มันก็โดนไม่จังเลยเราก็บอกเอ๊ะใครวะยิงวะ บอทเหรอวะมัน
ก็ดูปืนมันดิลุง
ฮะ มัน
ดูปืนมันดิปืนมันโคตรห้างเลย
เหรอ มันเหมือนปืนมันไม่ค่อยนี่นะเออใช่ใช่ใช่เออ
เรียนไม่ดี
เดี๋ยวขอเปลี่ยนกับ
ลุงโดนปืนตายนะบอกไว้เลย
เออ
โดนล้อเนี่ย
เออ
ลุงไม่หยิบเลย
เดี๋ยว
ของไปเลยนะ
ครับ ฮะ
ไม่ยกกระเป๋าเลยล่ะลุงไม่ยกกระเป๋าเลยล่ะ
ไม่อย่าถ่ายของก่อนดิผมเสียดายของผมก็มีของอยู่เสียดาย เดี๋ยว
ขอระเบิดแล้วนะลุง
อะไรนะ
เอาไปเลย
เอาระเบิดเหรอเอาไปเลยระเบิดเหรอ
เออ
ลุงมีระเบิดหลายลูกนะ เอาไหม ใครจะบ้างระเบิดอะ เดี๋ยวจะวาง
ระเบิดอะไรอ่ะ
ระเบิดมีระเบิดไอ้เขาเรียกเป็นรูปไฟอะหรืออะไรอะเนี่ย เดี๋ยวจะไว้ใน
ระเบิดขวดเหรอ
ไม่ระเบิดไอ้แก๊สแล้วก็ระเบิดลูกกลมๆอ่ะนี่เป็นไฟอะไรก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกระเป๋ามันก่อนได้ไหมเสียดาย อยากได้กระเป๋ามัน เดี๋ยวเก็บของมันนะ โอ้โห โอ้
ไม่มีเพื่อนมันอ่ะ
เอ๊ะทำไมมันใช้กระเป๋าแพงจังเลยวะ ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมซะด้วย ขอบคุณ เออ ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมซะด้วยนะ สองชิ้นเหรอ โอ้ยสองชิ้นอันนี้ไม่เอาแล้ว เปลี่ยนกระเป๋าดีกว่า เดี๋ยว อันนี้เหรออันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย อันนี้1,000 อันนี้1,000ไม่เอา เรากระเป๋าเราไปดีกว่า
ไปฟาร์มที่ไหนได้
กระเป๋าเรา มึงเอ้ย ไอ้น้องใช้ปืนนี่เหรอพี่ขอสักกระบอกแล้วกันกระบอกนี้น้อง หมวกหนูท่อ
ทันไหมเนี่ย17 นาที
เฮ้ย7 นาทีเหรอ ไปดีกว่าบ้าง ไปดีกว่าบ้าง ไปไม่เอาเลยละ ไปดีกว่าหนีดีกว่า ออกตรงไหนออกตรงลิฟต์ไหม ออกตรงลิฟต์ได้ป่ะ ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
ออกตรงไหนอะ
ออกไม่ได้
ต้องออกไปนู่นเหรอ ไป
ไปนู่นเลยวิ่งไปไกลเลยอ่ะ
ไปไปก็ไป
ไกลไม่ไกล
ไป ไปเถอะ
500 เมตรเอง
ไปเถอะ ตายก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเก็บของก็ไม่ แต่จะเสียของเปล่าๆ เอาละไอ้ประเภทที่ได้ของดีๆเงี้ยชักเริ่มเสียวละ
<laughs>
<laughs> เวลาได้กระเป๋าใบใหญ่ๆเงี้ยมันล่าเริงพอล่าเริงปั๊บจะชอบโดนเก็บไม่รู้เป็นไร นี่ก็เริ่มเสียว
เก็บเงินใช่ไหมถูก
เวลาคราวที่แล้วกับไก่ตะวัน หัวเราะคิกคักคิกคัก ไม่หลงทางก็โดนเขายิง
ร่าง
<laughs> ไม่หลงทางก็โดนเขายิงโอ้ยบัดซบจริงเลย แต่กระเป๋าใบใหญ่เนี่ย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยว
ไปเลยไปเลย โอ้ออกไปเนี่ย ออกไปเนี่ยเปิดสาขา2เลยเนี่ย <laughs> กระเป๋าใบนี้ได้ออกไปเนี่ยคือเปิดสาขา2เลยเนี่ย เปิดร้านอีกร้านหนึ่งเลยโอ้โหใบใหญ่เหลือเกิน แต่ปืนมันทำไมพกปืนไม่คุ้มค่านะปืนมันอะ ปืนมันเหมือนไม่ค่อยนี่เลย
ปืนปอดยังดีกว่าเลยแบบนี้
ปืนเซต
แล้วกระสุนก็ไม่เห็น
ปืนเซตวิลเลจ
แต่กระสุนเขาก็ไม่เห็นใช้กระสุนที่นี่นะ
บันเทิลเหรอ
ไหนครับตัวนี้ ต้องเอาตัว เหลือเวลาครับสำคัญเวลาก็มีน้อยครับ การพลาด คราวที่แล้วพลาดไปแล้ว คราวนี้ขออย่าเพิ่งพลาดเลยครับ เปลี่ยนแมกกาซีนก็ลำบากครับเพราะว่าเอามาเต็มเป๊ะเลยครับ ไม่เหลือช่องว่างเลย ระวังข้างบนหน่อยเด้อไม่รู้ใช่หรือเปล่า มองไกลๆไว้ก่อนนะ
มีแบบ มีก็มีสไลด์อะไม่มีแบบนี้
ใช่ดิ เคยโดนมาแล้วนะเหลืออีกหน่อยเดี๋ยวจะเข้าเส้นชัยโดนมาแล้ว 3-4 ครั้งแล้วด้วย โหดมาก
ด่านนี้ชอบหนัก
เอาละวะ มี มือนักฆ่าตั้งหลายคนไม่กลัวหรอวะ แต่ทางที่ดีเราก็วิ่งหลบมาหน่อยครับเผื่อเราจะ รอเพื่อนเราก่อนครับ
ต่อไปเลยเดี๋ยวผมจะไปแวะเซฟตรงนี้แป๊บนึง
อืม อืม
น่าจะทันอยู่
อืม
เพราะมียาอยู่
แขนเจ็บแขนเจ็บ แขนเจ็บเอาอะไรรักษาดี เอ๊ะตะวันสอนลุงว่าวิธีรักษาทำไงนะ ถ้าจุดกดตรงไหนแล้วให้กดใช้อะไรนั่นยังไงนะเขาบอก
ก็กดไปที่รูปคนน่ะแล้วก็กดไปที่ลุงที่จะรักษาแต่ขาอะไรนี้แต่แขนแล้วแต่ที่เราจะเลือก
เออ เหรอ
ผ่าตัด
แล้วมันไม่บอกเราหรอว่าเราจะเอาอะไรรักษา
อืม
ไป ตอนนี้ครับพี่เพื่อนแล้ว
ก็ผ่าตัดไงถ้าขาแขนขาหักก็แขนหักก็ผ่าตัดไง
เฮ้ยโอ้โห
ตายป่ะ
ไม่ตายอีกกู เดี๋ยว
เฮ้ยนั่นคนนี่หว่า
ไหน วัด
ไป
หายคนตะวัน
เอา ไอ้นี่เฮ้ย
ไหนคน
จะไปเอามันจะไปเอามันคนหรือบอทไม่รู้อ่ะ
ลูกซองลูกซอง แม
ตรงไหนอะ
่ โอเคครับ
บอดแล้วล่ะยิงแกตะวัน
คน
คน
ไอ้คนไม่ใช่เหรอตะวัน
คน
สด
นี่ไง
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ตายแล้ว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 
คืออะไรอ่ะ คือใครขึ้นว่าอะไรไม่เข้าใจเลย
เอาไปไหน อีพี อืม